วัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ดีคักครับ มื้อนี้ช่อง YouTube ดีคักจะพาพี่น้องมาเลาะชมตลาดนัดวันอาทิตย์บ้านปลาค้าวครับ ไปชมนำกันเลยครับ ไปชมบรรยากาศในตลาดครับ ว่ามีหยังเป็นตาเบิ่ง
ได้ยังได้ยัง
ขายดีบ่ครับ
FC ครับผม
ขายดีบ่
ขายปลาโอ้ขายดีอยู่ครับ
ครับครับ
ขายดี
ครับครับขอให้
พ่อได้ปอกครับ
มันหมานครับ
ครับผมครับผม
ครับครับ ช่องดีคักครับ <laughs> ตลาด ครับ
ขารับนะครับ
ครับผม
เอามันหวานครับจากสวนกุดุมนางเฮิมครับบ้านที่แยกแสงเพชร
ครับผม
ครับผมชิมได้ครับชิมได้
สวนสวนเจ้าของเองบ่ครับ
อาพัน สวนสวนครับ ผมเป็นคนอยู่สวนนั่นแหละ
ครับ
ผมเป็นเจ้าของดอกคนตัดหญ้าอยู่หัน
ครับก็เลยมาขายเพิ่น
ครับ ครับแมนถ้าแวะกับถ้าพันกับแวะได้เด้อ
ครับผมครับครับผมครับ
ครับผม ครับเอาลองชิมมั้งครับ เด็ดเลยเด็ดเลย
ครับครับ ครับผมครับบ่เป็นหยัง
ตายไปน้ำซิมไปน้ำเด็ดเลยครับเด็ดเลยมันหวานนี่
บ่ มัน มันบ่มีผู้กินให้ครับเนี่ย
เออเอาโลด
กินบ่ได้เพราะบ่
โอ้ครับครับ
ทั้ง ทั้งขายทั้งกินมันบ่เป็นครับ
โอ้โอ้ครับครับ
ครับครับผม
ขอบคุณนะครับ
ครับผม
เอออุดหนุนสองเพื่อนเด้อกดแชร์กดไลค์เพื่อนแน่
ครับ ช่องดีคักครับ
ครับครับ
ช่องน้องใหม่ครับ
ครับครับ
ตลาดบ้านปลาค้าวครับ พี่น้องก็มาหลายครับ ไปกันเลยไปครับ
สดจากเตาครับสดจากเตา
ครับ
เช้าปีใหม่ๆครับ
ทราบครับ ครับไปไหม
ของแท้ของใหม่ครับ
มาอุดหนุนเพิ่นเด้อครับ ตลาดนัดวันอาทิตย์ครับ
แม่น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 ตลาดนัดปลาขาวครับ ไม่สดไม่ไม่สดสดเลยครับ ข้าวปุ้นกระแซ่บคนขายกันรอ
มันก็แม่นแล้ว <laughs>
คนขายกันรอ
ขอบคุณครับ
ครับผม
โอ้ยเอาเอาเอา
มาซื้อหยัง
เมื่อตลาด
มาซื้อ
ฮะ
มาซื้อหยัง
แล้วตลาดตลาด
เช้านี้มันแพ็คเท่าไหร่ ไข่
ไข่ร้อยยี่สิบแม่ เบอร์สามไข่ขึ้น
วันนี้ฝนตก ลิ่นครับผม ก่อนสิแจ้งมันเลย จืดไปจักหน่อย
อินทผลัมค่ะถุงหนึ่งแปดสิบถุงหนึ่งหกสิบ เอาแน่รอบเปลือกเอาแน่จักหน่อยละหวานหวานนี่ชิมได้นี่ชิมได้เลยค่ะ ผักอินทรีย์จะสวนไม่มาดีค่ะ
เดี๋ยวที่ล่ะเลย
เขาสั่งแล้วเขาสั่งกัน เขามาคือกินที่เขานะเขาต้ม
ปลาครับ
แก้มเรา
เก้าบาทครับแม่
มันเปื่อยข้าวเดียวเดี๋ยวนี้ หนังมันนี่อุ้ย
เพิ่นเอาแล้วครับ เดี๋ยวมันจะผ่าน
ครับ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 
เครื่องโล
มาคือเก่าละ
มาอิ่มแล้วอิ่มแล้วว่าสันได้ดม ฮะ อิ่มแล้วอิ่มแล้วว่า อ่าผ่านแล้วบ่พ่อใหญ่อุทัย
มาเลยครับ
โอ้เฮ็ดจังไดคือผ่านนะ
เฮ็ดแบบบ้าๆไปครับ
เฮ็ดคือดีแท้เฮ็ดให้แน่
นี่ครับคือ
อืม
บรรยากาศเพิ่นมาซื้อของตลาดครับ
จักบาท เอาเอาหนึ่ง กินตัวไหนตายตัวนั้นค่ะ หนูกินหนูตายท่านที่ค่ะ เอาไปค่ะหนูด้วยค่ะ
ฝั่งทางนี้คือเสื้อผ้าครับ
เอาคุณลำไยสิบบาทนะครับ คุณลำไยนะครับ
ครับสำหรับการพาพี่น้องมาเที่ยวชมตลาดนัดวันอาทิตย์บ้านปลาค้าวขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม กดติดตามให้นำด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ